ที่นี่ต้องเป็น commitment ด้วยใจ นะครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัมพลนะครับลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปนะครับเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ธนากรธนาธานชูโชตินะครับคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยปทุมธานีครับครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ เรียนท่านประธานนะครับแล้วก็สวัสดีคณบดีทุกท่านนะครับ รวมทั้งคณาจารย์แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ นะครับที่เราได้เริ่มต้นตรงนี้ นะจากเดิมเรามีอะไรนะคณบดีคณะบริหารธุรกิจเยอะแยะเลยแล้วมันก็เงียบหายไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็อยากนะครับ ทำยังไงให้โครงการนี้หลายๆท่านเสนอแล้วว่าให้มันดำเนินต่อเนื่องโอเคครับในครั้งแรกผมก็เห็นด้วยกันหลายๆท่านเลย ฐานะที่เราเป็นเอกชนเนาะเหมือนคณบดีศรีปทุม <laughs> นะเรามีข้อจำกัดหลายอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ยินดีเลยที่จะสนับสนุนท่านนะอย่างน้อยวันนี้เราก็คง อาจจะยังได้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะตั้งคณะทำงานที่จะดำเนินการแต่ละด้านเนาะ แล้วนัดประชุมแลกเปลี่ยนกันระหว่างคณาจารย์ระหว่างนิสิตนักศึกษาระหว่างโครงการอะไรต่างๆรวมทั้งสหกิจศึกษา นะครับถ้าไม่อย่างนั้นมันก็หายไปอีก ใช่ไหมอาจารย์ <laughs> นะ แต่ยังไงเราก็รบกวนนะครับนะว่า ทางสถาบันของรัฐนี่ ทรัพยากรมีเยอะเข้มแข็งกว่าเราเยอะ นี่เรียนตรงๆ นะครับ นะคณะบดีเรานี่โอ้โหมี8สาขามีนักศึกษาเยอะแยะ มีคนทำงานอยู่คนเดียว <laughs> ที่สำนักคณบดี คณบดีแทบจะต้องทำเองหมดคิดเองหมดเลยทำเองหมดเลย เห็นปะ เนาะเขาใช้เราคุม จะเป็นคณบดีเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร MBA โอ้ดูแล DBA โอ้โหอาจารย์ก็ใช้เราเนาะ นะ <laughs> นี่ นะนี่แต่ ไม่ใช่มีความสามารถครับแต่อย่างที่บอกแหละ ภาคเอกชนเขาต้องอยู่ที่ไหน นะฮะว่านั่นแต่ก็เห็นด้วยครับให้ตั้งเดี๋ยวเราก็จะดำเนินตั้งคณะทำงาน แต่ละด้านเนาะ ถ้าวันนี้คิดไม่ทันก็ ฝากนะท่านคณบดีนี่แหละ นะที่เป็นผู้ก่อตั้งนี่แหละราชมงคลตะวันออกนี่แหละดูท่านเป็นอาวุโสกับเพื่อนน่าเชื่อถือ <laughs> นะครับนะแล้วเราก็ค่อยดำเนินกิจกรรมต่อๆไปนะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่บอกไงกลไกคือหัวหน้าสาขา ส่วนพวกเราเองคงไม่มีเวลาจะ work เท่าไหร่หรอกลำพังนะ ถูกไหมครับนะลำพังงานของเราเองก็พอสมควรอยู่ นะแล้วเดี๋ยวนี้หลายๆสถาบันนะเขาก็รวมกันเป็นแนวดิ่ง ใช่ไหมครับศรีปทุมก็คงจะเหมือนของผมตีโทเอกมาอยู่กับเราเป็น business school เพราะฉะนั้นพวกเราก็พอสมควร นะครับใช่ไหมครับ <laughs> นั่นเห็นไหม เรารู้ว่าหัวอกเดียวกันไงเอกชนพอเรามองตาปุ๊บเรารู้เลยเอกชนโอ้โหเหนื่อย นะแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมก็ดีใจนะ ที่จริงเมื่อวานเราก็เพิ่งงาน ประธานปริญญาบัตรมาเสร็จนะเหน็ดเหนื่อยมาแต่วันนี้ผมก็บอกอาจารย์นรพัฒน์บอกผมบอกขอมาแล้วกัน นะเป็นเรื่องที่ดีมีคนออกตังค์ให้เนาะแล้วเราก็มาร่วมเขา แถมต้องขอบคุณนะครับที่มาวันนี้โหมาแต่เช้าเลย นะที่นี่บริการดีมากเลยมี service mind เนาะ ผมยังไม่ได้ทานข้าวโอ้โหจัดข้าวให้ทานโอ้โหพร้อมเลย เนาะน่ารักมากผมลืม จดชื่อไปว่าใครเนาะจะได้ฝากอาจารย์ให้เอเขา <laughs> นี่ฮะโลจิสติกเป็นด้านหนึ่งนะใช่ไหมครับนะอย่างที่บอกไง ตอนนั้นที่เรียนกลับมาจากเยอรมันเมื่อ20 ปีที่แล้วบอกว่าโลจิสติกเขาบอกอะไรนะประเทศไทยไม่รู้จัก นะแต่จริงๆอย่างที่ท่านคณบดีว่าเราน่าเป็นห่วง ประเทศไทยเนี่ยต้นทุนโลจิสติกเราตั้ง16 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับยุโรปเขาแค่ 7% นะอย่างที่ผมบอกว่าทุกๆ100 บาทเราต้องจ่ายค่าโลจิสติกตั้ง17 บาท ทำไมรัฐบาลถึงต้องเป็นตรงนี้ไงครับ แต่อย่างนี้เสียดายเนาะ2 ล้านล้านมันไม่ผ่าน <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ นะ นี่แหละแต่จริงๆแล้วมันเป็นบทบาทของเรานะครับ ที่เราจะต้องผลิตอย่างที่บอกนะฮะว่าบุคลากรทางด้านนี้ปีหนึ่งเขาต้องการ 30,000 ตะกี้คุยกับพวกเรามีสมมติ20 สถาบันสถาบันละ100 คนได้เท่าไหร่เอง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น สาขานี้ไปได้สวยนะแต่ประเด็นคือ เราก็อยากจะให้เปิดระดับปริญญาโทขึ้น แต่ทุกที่เหมือนกันครับสาขาอาจารย์ประจำสาขาเนาะ นะก็หวังศรีปทุมวันนี้หอการค้าเข้ามายังหอการค้าเขาผลิตป.เอกเหมือนกันนะ ของผมยังครับของผม DBA แต่ กับ MBA แต่ผมสอนแต่ไม่ได้เป็นวิชา major ผมจะสอนวิชาโลจิสติกเป็นหลัก นะแต่เมื่อไหร่ถ้าสอนเป็น major ปุ๊บเราก็ต้องหาอาจารย์มาอีก นะเราก็เปิด DBA นะครับหลายสาขาอยู่ นะแต่อย่างที่บอกแหละว่าเราก็ขาดแคลนตรงนี้นะอย่างไรก็ขอฝากเนาะว่าให้ดำเนินการต่อนะอย่าหยุดนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรธนากรธนาธานชูโชตินะครับ คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับท่านคุยสนุกมากนะครับ <laughs> ก็ท่านได้บอกถึงความใช้ให้คุ้มนะครับของมหาลัยเอกชนนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับจริงๆก็ม.รัฐก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเบากว่าหน่อยหนึ่ง ครับ ก็เลยท่านก็เลยแนะนำเรื่องของการย้ำเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานนะครับในแต่ละด้านนะครับแล้วก็ท่านก็ยังมองหน้ามองตากันฝากคณบดีผมนะครับเนื่องจากดูว่า น่าจะมีอาวุโสสูงสุดใช่ไหมครับอาจารย์ <laughs> นะครับ ครับให้เป็น คนที่รันงานในครั้งนี้นะครับแต่ว่ากลไกหลักก็คงเป็นหัวหน้าสาขาวิชาต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนากรธนาคารชูโชตินะครับ ลำดับต่อไปครับเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนคณบดีนะครับเนื่องจากคณบดีท่านติดภารกิจ คณบดีท่านติดภารกิจเนี่ยผมในทีมงานก็คือจำเป็นจะต้องเข้าไปเอา MOU ไปเซ็นก่อนที่มหาลัยนั้นๆนะครับจะมีอยู่6มหาวิทยาลัยนะครับที่ผมต้องเอา MOU วิ่งไปเซ็นก่อนนะครับในวันนี้คนแรกนะครับด้านซ้ายมือเลยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุกุลยานะครับปริน สุกัลยาขออภัยครับอาจารย์ปริญ โยกลนะครับคณะ เทคโนโลยีสังคมนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับอาจารย์เทคโนโลยีสังคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอะไรครับอาจารย์วิทยาเขตจันทบุรีครับขออภัยครับอาจารย์เชิญครับเชิญครับอาจารย์ครับเชิญครับ
ก็สวัสดีเรียนท่านประธานนะคะท่านคณบดีนะคะตัวแทนจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะท่านคณาจารย์นะคะแล้วก็นักศึกษาที่เข้าร่วมในการในเวทีครั้งนี้นะคะ เป็นตัวแทนนะคะจากคณะเทคโนโลยีสังคมนะคะคณะเทคโนโลยีสังคมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกอยู่ที่จันทบุรีค่ะอยู่ติดกับเขาคิชกูฏนะคะหลายๆท่านคงรู้จักเขาคิชกูฏนะคะของเราอยู่หน้าเขานะคะไม่ใช่หลังเขาค่ะ ฟังอาจารย์หลายๆท่านนำเสนอว่าสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะดิฉันก็มี best practice นะคะที่จะนำเสนอนะคะ คณะเทคโนโลยีสังคมเนี่ยนะคะ สอนทางด้านระบบสารสนเทศนะคะอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะคณะสาขา คณะระบบสารสนเทศ คณะวิทยาการสารสนเทศนะคะดร.กฤษณะนะคะรวมตัวนะคะว่าที่ภาคตะวันออกนะคะ มหาวิทยาลัยที่มีสอนทางด้านสารสนเทศทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะก็มีมหาวิทยาลัยศรีปทุมบางเข ชลบุรีนะคะราชภัฏ ไม่ใช่ราชภัฏลำไพพรรณีนะคะแล้วราชภัฏวลัยอลงกรณ์นะคะแล้วก็ที่คณะเทคโนโลยีสังคมรวมตัวกันนะคะทางด้านสารสนเทศนะคะก็จัดกันนะคะจัดเป็นกลุ่มเป็นร่วมกันยังไม่ได้ไป MOU นะคะจัดเอาผลงานวิชาการของนักศึกษาปริญญาตรีเพราะว่าอาจารย์ดร.กฤษณะเห็นว่านักศึกษาปริญญาตรีนะคะมีผลงานทางวิชาการโครงงานนะคะปัญหาพิเศษแต่ว่าไม่มีเวทีที่จะให้นำเสนอ เวทีทั่วๆไปที่มีจะมีระดับบัณฑิตศึกษาอันนั้นเขาบอกว่ามันมีเวทีเยอะนะคะแต่ปริญญาตรีนี่ไม่มีนะคะก็เลยสี่แห่งนี้ก็มารวมกันแล้วก็นำเสนอแล้วเราก็มาคุยกันอันนั้นยังไม่ได้อะไรคะยังไม่มีผลอะไรมากนะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็มารวมกันว่าเราน่าจะทำ MOU นะคะระดับมหาวิทยาลัยนะคะที่สอนทางด้านนี้นะคะเพราะนั้นดร.กฤษณะก็เชิญมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะเข้ามาร่วมทำ MOU กันนะคะก็ทำกันไปทำ เชิญดร.กฤษณะก็วางแผนเห็นว่ามีการประชุมอธิการบดีนะคะที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็เลยไปทำ MOU ที่มหาวิทยาลัยมหิดลมีมหาวิทยาลัยต่างๆนี้เข้าร่วมทั้งหมดนะคะน่าจะประมาณเกือบๆ30 แห่งนะคะทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็พอรวมกันแล้วเนี่ยนะคะก็เลยจัดนะคะงานครั้งแรกเรียกว่า AUCC นะคะการแสดงผลงานทางวิชาการของนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะจัดครั้งแรกนะคะที่จันทบุรีค่ะที่ใน ตรงกับเดือนกุมภาพันธ์จะมีงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์นะคะจัดที่ในหน้าเขานะคะที่ในเขาที่อยู่ในป่าเขาคิชกูฏนี่นะคะมีนักศึกษาเข้าไปร่วมนะคะมากกว่า500คนค่ะนะคะนักศึกษาก็รวมแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะมาจากเชียงรายมาจากนครราชสีมามาจากสกลนครมาจากหลายๆที่นะคะเข้ามาร่วมกันนะคะอันนั้นเป็นการ AUCC ครั้งที่1นะคะซึ่งประสบความสำเร็จนะคะแล้วเราก็มีโครงการนะคะครั้งที่2จัดที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะชลบุรีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะอันนี้คือทำลงมือทำจริงๆนะคะ ทีนี้ในการทำเนี่ยนะคะ เครือข่ายทั้งหมดนะคะเราก็จะมีเงินสมทบนะคะแห่งละ 5,000 บาทให้กับเจ้าภาพเจ้าภาพก็ไปดำเนินการจัดนะคะแล้วก็ส่ง คัดเลือกผลงานของนักศึกษานะคะส่งเข้าไปนะคะมีคณะกรรมการจากสาขาวิชานะคะ ทุกที่สอนทางด้านสารสนเทศคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะเขาก็จะมาร่วมกันคัดเลือกผลงานนะคะแล้วก็จัดนำเสนอพอนำเสนอผลงานแล้วเนี่ยมีการให้รางวัลนะคะรางวัลมีเป็นหลายระดับนะคะระดับดีระดับยอดเยี่ยมรางวัลต่างๆเหล่านี้นะคะเราสามารถเอาไปตอบโจทย์ประกันได้แล้วเราก็ไม่ได้แค่เพียงแค่1แห่งหลายๆแห่งนะคะเราจะได้รางวัลหลายๆแห่งนะคะหลายๆประเภทนะคะเพราะฉะนั้นก็แต่ละแห่งที่มาเนี่ยนะคะก็จะมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปตอบโจทย์ประกันได้นี่นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่า รางวัล ชนะเลิศระดับประเทศนะคะอย่างเงี้ยนะคะกว่าเราจะได้นี่นะคะมันไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราตอบโจทย์ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็น best practice ที่จะว่าคิดว่าแล้วเมื่อได้ทราบข่าวว่าจะมีการทำ MOU ทางด้านนี้นะคะดิฉันก็มองว่าMOU อันนี้เขาอาจจะทำแนวทางเดียวกับ AUCC นะคะเพราะมีการเรื่องนึกเอานำเอาผลงานของนักศึกษาเนี่ยนะคะเอามานะคะเอามาประกวดกันเอามาแข่งขันกันนะคะ ก็ บอกหัวหน้าสาขาว่าเขียนโครงการเอาไว้เลยนะคะตอนนี้เรากำลังทำงบประมาณรายได้เพราะว่าเราจะต้องมีโครงการเตรียมไว้สำหรับไปสมทบกับเขาเตรียมเอาไว้สำหรับจะพานักศึกษาเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะหรือว่าอาจารย์เข้าไปร่วมอาจารย์ก็ต้องเสียค่าลงทะเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะอันนี้ก็เตรียมทำเอาไว้แต่ก็ยังไม่ทราบว่ารูปแบบของ กิจกรรมที่จะจัดของทางด้านโลจิสติกอันนี้จะไปทางด้านใดนี่นะคะ ก็ขอเรียนให้ทราบ ประมาณนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับยิ่งคนท้ายๆยิ่งยากขึ้นใช่ไหมครับ <laughs> ครับขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุกัลยานะครับเป็นตัวแทนจากคณะเทคโนโลยีสังคมนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนะครับก็คุยกันอยู่หลายประเด็นพอสมควรท่านยังเน้นว่าท่านไม่ใช่มหาลัยหลังเขาเป็นอยู่หน้าเขานะครับอาจารย์อยู่หน้าเขาคิชกูฏนะครับก็สถานที่สวยงามมากนะครับก็ท่านได้ใช้เครือข่ายภาคตะวันออกให้เป็นประโยชน์นะครับโดยการจัดกิจกรรมร่วมกับหลายๆมหาลัยร่วมกันนะครับรวมถึงมีท่านยังได้ให้ไอเดียเกี่ยวข้องกับการแข่งขัน ทักษะต่างๆด้านวิชาการเพื่อให้ตอบโจทย์ประกันคุณภาพทางการศึกษานะครับว่าจริงๆการที่จะได้รับรางวัลระดับประเทศนี่ยากมากใช่ไหมครับอาจารย์ยากมากแต่ถ้าจัดกิจกรรมภายใต้เครือข่ายนี้เกิดขึ้นนะครับหลายๆมหาลัยก็จะได้รางวัลร่วมกันนะครับในลักษณะนั้นขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นตัวแทนจาก คณะ โลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพาครับเชิญอาจารย์นิพาพันธ์ครับเชิญครับ
ค่ะก็กราบเรียนท่านประธานนะคะแล้วก็ท่านคณบดีรวมถึงคณาจารย์และผู้เข้าร่วม การทำข้อตกลงครั้งนี้นะคะ ก็ท่านคณบดีฝากมานะคะว่ายินดีที่จะร่วมในทุกๆกิจกรรมนะคะของเครือข่ายครั้งนี้ที่จะจัดขึ้นมาแต่ครั้งนี้เนี่ย ขอเรียนอย่างหนึ่งว่าที่ได้ทราบเรื่องของเครือข่ายคือได้ พบกับอาจารย์วินยูในงานโลจิสติกส์สัมพันธ์นะคะซึ่งเราก็มีจัดกันทุกๆปีอยู่แล้วทางด้านเครือข่ายของโลจิสติกส์แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เรามา sign MOU ร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆในกิจกรรมของโลจิสติกส์สัมพันธ์เนี่ย เรามีกันทุกๆปีอยู่แล้วนะคะซึ่ง ปีถัดไปจะเป็นทางด้านคณะโลจิสติกส์ม.บูรพาเป็นเจ้าภาพนะคะ ครั้งที่7ในโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะใช้กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะทั้งตอบทั้งเรื่องของประกันคุณภาพแล้วก็กิจกรรมของนิสิตนักศึกษาที่จะมาร่วมกันนะคะ ปกติแล้วในกิจกรรมโลจิสติกส์สัมพันธ์ที่มีเกิดขึ้นเราจะมีแค่กิจกรรมของทางด้านนิสิตนักศึกษาที่มาร่วมกันในเรื่องของ กีฬา มีความสัมพันธ์ร่วมกันแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถนำเครือข่ายนี้ไปประยุกต์รวมด้วยได้ทั้งเรื่องของวิชาการการแชร์ ทุกในแชร์ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะทรัพยากรไม่ว่าจะเรื่องสหกิจศึกษาแล้วก็เรื่องของประกันคุณภาพน่าจะตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรค่ะแล้วก็ทำให้ในทุกๆสถาบันได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปเพื่อให้ได้คะแนนทางด้านประกันคุณภาพด้วยค่ะถ้ายังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์นิพาพันธ์นะครับจากคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับก็พูดถึงเรื่องของ การที่มาของในวันนี้ก็คือจริงๆท่านไปเจอกับผมในงานโลจิสติกส์สัมพันธ์ที่มีการประชุมกันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในวันนั้นก็ยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็เลยมีความสนใจกันนะครับแล้วก็ท่านหนึ่งพูดถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์โลจิสติกส์สัมพันธ์ครั้งที่7นะครับที่จัดโดยมหาวิทยาลัยบูรพาก็อยากจะขยับเขยื้อนเครือข่ายด้าน เดิมทีเดียวเป็นเครือข่ายที่เกี่ยวพันกับกิจกรรมนักศึกษาให้เป็นเครือข่ายทางวิชาการมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังทิ้งประเด็นเรื่องของการแชร์นะครับแชร์บริการวิชาการแชร์งานวิจัยรวมไปถึงแชร์ที่สำคัญที่สุดที่เราทำกันอยู่คือแชร์การประกันคุณภาพการศึกษา นะครับขอบคุณอาจารย์นิพพันธ์นะครับ ลำดับต่อไปครับนะครับขอเชิญตัวแทนจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับอาจารย์นพดล สุวรรณทรัพย์นะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ กลับเรียนท่านประธานแล้วก็ เรียนคณบดีจากทั้ง 14 สถาบันนะครับ ผมในนามตัวแทนของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ มีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ 14 สถาบันในการร่วมลงนามข้อตกลงทางวิชาการทางด้านโลจิสติกส์นะครับ ทางมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเรา เปิดสาขาการจัดการโลจิสติกส์มาเป็นปีที่ 7 แล้วก็มี นักศึกษาระดับปริญญาตรีและก็ปริญญาโทนะครับ เรา จัดนักศึกษาเข้าร่วม กิจกรรมในทางด้านโลจิสติกส์สัมพันธ์ กิจกรรมในเรื่องของ การแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการในหลาย ๆ สถาบันที่ส่งหนังสือเชิญแล้วก็ที่จัดงานนะครับ แล้วครั้งนี้ก็มีความยินดีที่จะเข้าร่วมในทุก ๆ โครงการที่เครือข่ายของเราได้จัดขึ้นนะครับ ในนามของคณะบริหารธุรกิจ ผมมีข้อเสนอแนะสักนิดนึงนะครับในเรื่องของ ทำอย่างไรถึงจะให้ความร่วมมือของเราเนี่ยมันเป็นความร่วมมือที่ยั่งยืนได้ จริง ๆ แล้วโครงการที่เราจะจัดทำร่วมกันเนี่ยนะครับเรา ไม่จำเป็นจะต้องจัดทำโครงการเยอะๆเพราะผมเชื่อว่าแต่ละสถาบันเนี่ยแต่ละมหาวิทยาลัยก็ยังมีโครงการที่จัดอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว แล้วก็ ทั้งงานประกันคุณภาพทั้งงานการสอนทั้งงานในเรื่องของบริการวิชาการของเราก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ ในเครือข่ายเนี่ยถ้าเราจัดงานร่วมกันเป็นงาน อาจจะ1งานหรือ2งาน ซึ่งเป็นงานใหญ่ๆและสามารถตอบโจทย์ใน สิ่งที่เราต้องการได้หมดเนี่ยมันก็จะทำให้เรา สามารถทำความร่วมมือกันได้มากขึ้น แต่ว่าอย่างที่คณบดีหลาย ๆ ท่านได้กราบเรียนตั้งแต่ตอนแรกคือเราควรจะต้องมี คณะทำงานแล้วก็มีแผนว่าแต่ละปีในแต่ละปีเราควรจะทำอะไรบ้าง เจ้าภาพในแต่ละรอบควรจะเป็นใคร แต่ละรอบควรจะจัดงานอะไรบ้าง อย่างทางมหาวิทยาลัยบูรพาบอกว่า มีงานโลจิสติกส์สัมพันธ์ เป็นโอกาสที่ดีที่เราถ้านำเรื่องของการแข่งขันทางทักษะทางด้านวิชาการเข้าไปรวมอยู่ หรือในขณะที่ คณะบริหารธุรกิจของผมอาจจะมีเรื่องของการจัด บริการทางด้านวิชาการในระดับภูมิภาคในระดับประเทศ ก็ตัวนี้จะเป็นโครงการที่เราสามารถแชร์ แล้วก็นำเสนอให้สถาบันที่เป็นเครือข่าย นำไปสู่ความร่วมมือ แล้วก็ส่งนักศึกษาส่งอาจารย์ ส่งผู้ที่สนใจเข้ามามีส่วนร่วมได้ ทำ action plan เริ่มแรกก่อน 2 ปีแรกอาจจะเป็นโครงการเล็กๆ สัก 1 หรือ 2 โครงการ หลังจากนั้นค่อยขยายไป ผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าในอีก 3-4 ปีข้างหน้าคงไม่ใช่แค่ 14 สถาบัน คงจะมีอีกหลาย ๆ สถาบันเข้ามาร่วมมือ แล้วก็โครงการของเราก็จะขยายใหญ่มากขึ้น ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์นพดลนะครับ ตัวแทนจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับท่านก็ได้บอกถึงเรื่องของการทำ Action Plan ร่วมกันนะครับประเด็นหลักๆลักษณะนั้น ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครครับอาจารย์พัฒนพงศ์ครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานแล้วก็คณบดีแล้วก็รองคณบดีและท่านอาจารย์ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับผมก็ในนามตัวแทนของท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ เข้าร่วมเซ็น MOU ในครั้งนี้นะครับในส่วนของทางคณะวิศวะของเรานะครับก็ อยากฝากไว้นิดนึงจากท่านคณบดีนะครับก็คือทางท่านคณบดีเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยเราเนี่ยได้มีจัดกิจกรรมทางด้านวิชาการอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยนักศึกษาของเราที่เข้าร่วมอย่างสมมุติเป็นงานเปิดโลกของงานวิศวกรรมอย่างเงี้ยครับนักศึกษาที่เข้าร่วมก็จะเป็นนักศึกษาจาก ทุกๆสาขาวิชาซึ่งพอมาดูโครงงานของทางด้านโลจิสติกส์เนี่ยบางทีไม่ get ว่า นักศึกษาคณะวิศวกรรมโลจิสติกส์ทำโครงงานทางด้านไหนทำไมถึงเป็นโครงงานทางด้านนี้บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างนักศึกษาด้วยกัน ในการเซ็น MOU ครั้งนี้นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเรามีการแลกเปลี่ยนระหว่างนักศึกษานะครับนักศึกษาของเราอาจจะพัฒนาไปอีกจุดหนึ่งนะเพราะว่าการที่นักศึกษาเราคุยกันเองเนี่ยนะครับที่เขาเรียนมาทางด้านเดียวกันเขาก็จะมีมุมมองที่กว้างขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในนามของที่ผมเป็นหัวหน้าสาขาวิชา ผมก็มองว่าในการเซ็น MOU แล้วจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับก็คือ เราน่าจะมีความร่วมมือในหลายๆระดับทั้งในระดับคณะทั้งในระดับสาขาวิชานะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ผ่านมาของผมเองก็เคยอยากที่จะติดต่ออาจารย์ในแต่ละมหาวิทยาลัยเพื่อหาแนวทางในการดำเนินงานร่วมกันยกตัวอย่างเช่นทางคณะวิศวะเนี่ยเราติดในเรื่องของว่าทางสภาวิศวกรเสนอว่าคณะ วิศวกรรมโลจิสติกส์ควรจะมี ใบประกอบวิชาชีพหรือเปล่า นะครับเขาก็เสนอทางสภาวิศวกรก็เสนอให้เราไปขอใบประกอบวิชาชีพของทางอุตสาหการ นะครับประเด็นก็คือเราควรจะรวมตัวกันคุยกันก่อนไหมว่าเราควรจะมีใบประกอบวิชาชีพหรือเปล่าเราควรจะใช้ของโลจิสติกโดยตรงหรือว่าเราควรจะไปขอทางด้าน ของวิศวกรรมอุตสาหการลักษณะนี้นะครับน่าจะเป็นประเด็นที่เราควรจะเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็ ทางเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมในงานนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณอาจารย์พัฒนพงศ์นะครับตัวแทนคณบดีนะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับท่านก็พูดถึงเรื่องของประเด็นแลกเปลี่ยนนักศึกษาร่วมกันนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกันในหลายๆระดับนะครับลักษณะนั้น ลำดับต่อไปครับนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับตัวแทนคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับดร.นุกูลสารวงศ์ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ เรียนท่านคณบดี ท่านประธานคณบดีแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมในนามของตัวแทนของคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีที่จะเป็นสมาชิกของโครงการความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยก็เปิด สาขา เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อโลจิสติกส์นะครับ แล้วก็จะ มีการจัด สัมมนา ก็คือการนำเสนอผลงานวิจัย ของนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคล้ายๆกับท่านอาจารย์ที่พูดเมื่อกี้นี่นะครับแต่ของเรายังเป็นวงแคบอยู่ก็คือว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาในสถาบัน นะครับจะมีนักศึกษาภายนอกมาเนี่ยก็ยังน้อยอยู่ตรงนี้เราก็ มองเห็นว่าการพัฒนานักศึกษาปริญญาตรีเนี่ย จะต้องทำให้เขาเกิดการเรียนรู้จากการทำงานวิจัยนะมีทักษะในการวิจัยและการนำเสนอผลงานวิจัยตั้งแต่ระดับปริญญาตรีนะครับ เราได้มีการตั้งงบประมาณแล้วก็จัดโครงการนี้มา2ปีแล้วครับ แล้วเราก็ตั้งงบประมาณไว้ปี58ด้วย นะครับก็ในเมื่อเป็นแบบนี้นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยก็ยินดีนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับทุกเรื่องที่เราจะให้ความร่วมมือได้นะครับ แต่สิ่งที่จะขอแชร์หรือแสดงความเห็นนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ การทำงานวิจัยของนักศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยนะพอดีที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเปิดรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยทั้งภาคพิเศษและภาคปกตินะครับเราจะเห็นว่านักศึกษาภาคปกติที่อยู่ในสถานประกอบการเนี่ย จะมีผลงานวิจัยเนี่ยค่อนข้าง จะดีแต่จะตรงนะมากกว่านักศึกษาภาคปกตินะครับ เพราะนั้นเราก็มองเห็นว่าในเมื่อนักศึกษาเนี่ยเข้าไปฝึกงานแล้วเนี่ยในระบบสาหกิจหรือระบบใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต้องบูรณาการให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำงานวิจัยไปด้วยกับตรงนั้นนะครับ ก็จะเกิดผลประโยชน์ที่ดีตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในนามของสถาบันในนามของคณะวิทยาศาสตร์ก็ขอขอบคุณทางนะครับ ทางมหาวิทยาลัย ราชมงคลตะวันออกนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณดร.นุกูลนะครับจาก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็พูดถึงในเรื่องของการให้นักศึกษาป.ตรีมีทักษะด้านงานวิจัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำเรื่องของ การทำผลงานร่วมกันนะครับในลักษณะนั้น สุดท้ายจริงๆครับยากที่สุดคนสุดท้ายนะครับตัวแทนจากคณะ บริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับเชิญอาจารย์วิทินัทครับ
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับท่านประธานแล้วก็คณบดีนะครับแล้วก็รวมถึงคณาจารย์นะครับทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่ มีการริเริ่มนะครับในเรื่องของการทำ MOU นะครับในเรื่องของระบบโลจิสติกนะครับก็ พูดถึงสถาบันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยตอบอาจารย์วินโยนะครับว่ามันยั่งยืนได้อย่างไรนะครับโปรเจกต์นี้นะครับก็ อันแรกนะครับก็คือคณะบริหารเองเนี่ยนะครับก็คือมีสาขาการจัดการอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่ามีแขนงเรื่องของโลจิสติกแต่ว่าเรากำลังที่จะพัฒนาแขนงเป็นหลักสูตรอยู่เหมือนกันนะครับก็กำลังทำอยู่เหมือนกันในด้านโลจิสติกนะครับ นะครับก็ สถาบันเราเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสถาบันที่อาจจะน้องใหม่อยู่ในที่นี่ก็ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดมาประมาณสัก7 ปีเองนะครับก็ภายใต้ก่อตั้งจากสมาคมส่งเสริมไทยญี่ปุ่นงั้นแน่นอนพูดถึงสมาคมส่งเสริมไทยญี่ปุ่นนะครับก็เราก็มีความเชี่ยวชาญพิเศษด้านบริการวิชาการ เป็นเดิมพันอยู่แล้วเพราะว่าเราใกล้ชิดกับภาคอุตสาหกรรมนะครับงั้นก็เลย อย่างแรกนะครับก็คือการแชร์ทรัพยากรนะครับ คณาจารย์ด้วยกันนะครับที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยมาช่วยเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับในภารกิจ4ภารกิจของคณาจารย์ก็หนีไม่พ้นนะครับที่ มีเอกสารมานะครับหนีไม่พ้นตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราต้องตอบโจทย์ก่อนนะครับว่า ในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเขาต้องการอะไร แต่ตอนนี้เราพูดถึงในประเทศไม่ได้ละ เราพูดถึงอะไรครับระดับ global แล้วครับก็คือระดับ ต่างประเทศแล้วครับนะครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยอย่างเช่นนะครับข้างๆบ้านเราเปิดแล้วครับอย่างลาวพม่าอย่างเงี้ยนะครับเขาต้องใช้ทรัพยากรที่มีความรู้เนี่ย งั้น คณาจารย์เองเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องสอนในประเทศอย่างเดียวละ อาจจะต้องสอนที่ประเทศใกล้เคียงเราด้วยนะครับเพราะตอนนี้ สถาบันเราเองต้องส่งอาจารย์ไปสอนที่ลาวก็มี นะครับแล้วก็พม่าอาจจะเป็นที่ต่อไป นะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับว่าอย่างปัจจุบันที่เราทำ ที่คณะเราทำอยู่มีกิจกรรมอยู่แล้ว4ภารกิจตัวนี้นะครับก็คือ เขาเรียกว่าการเรียนการสอน นะครับ ก็ในต่างประเทศบอกว่าการเรียนการสอนของประเทศเราไม่พัฒนาทีก็สงสัยว่าทำไมไม่พัฒนา นะครับด้อยกว่าประเทศอื่นๆนะครับก็ ทางสถาบันเราเองก็ตั้งโจทย์เหมือนกันนะครับว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะพัฒนา นะครับบุคลากร ของเรานะครับเพราะว่าสถาบันเราเองเนี่ยนะครับต้องการตอบโจทย์ ในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมอันนี้คือจุดยืนเราเลยคือสร้างบุคลากรไปตอบโจทย์ภาคธุรกิจอุตสาหกรรม นะครับดังนั้นเนี่ย ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมต้องการอะไร คือทักษะ นะครับทักษะนะครับทักษะก่อน ทักษะพื้นฐานคือทักษะ knowledge นะครับอันที่สองคือในเรื่องของการ ทักษะเชิงปฏิบัติ นะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้นะครับเหมือนที่ในหลวงท่านบอกว่าก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนางั้นต้องเข้าใจก่อนเข้าใจหลักการพื้นฐานทฤษฎีก่อน นะครับแล้วก็เข้าถึงก็คืออะไรครับปฏิบัติ นะครับปฏิบัติ นะครับปฏิบัติได้ปุ๊บเนี่ย นักศึกษาเราถึงจะพัฒนา ได้นะครับอันนี้แหละครับก็คือ อย่าง ผมเองเนี่ยนะครับก็มีโครงการตอบโจทย์ทีเดียว3ข้อของประกันคุณภาพเลย นะครับก็คือ ผมเปิดบริการวิชาการ ให้โรงงานเนี่ยนะครับ ให้โรงงาน